ก็อยากจะนำเสนอว่าเฮ้ยถ้าเราเอาดอกดาหลาเนี่ยมาเป็นหน้าพิซซ่าเนี่ยแล้วก็บวกบวกผสมกับแป้งข้าวพื้นบ้านเนี่ยคือมันจะออกมารสชาติอย่างไรก็คืออยากจะเป็นแรงบันดาลใจนะคะเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยได้หยิบ ดอกดาหลาเนี่ยมาทำเมนูที่หลากหลายมากยิ่งขึ้นนะคะ
เราก็เป็นการเวิร์กช็อปการแต่งหน้าพิซซ่าจากแป้งข้าวพื้นบ้านนะคะ โดยใช้ส่วนผสมของดาหลาของดอกดาหลาในหลาย ๆ เมนูนะคะ แล้วก็จะมีแบบขนมปัง sourdough ของพี่ยาด้วยที่จะเอามา top กับหน้าต่างๆ ที่เป็นแบบหน้าพื้นบ้าน ที่มีส่วนประกอบของดาหลาเช่นกัน ส่วนเมื่อกี้นะคะ เราจะทำไปทั้งหมดเป็นพิซซ่าสี่หน้านะคะ ก็จะมีเป็นหน้าผักพื้นบ้านอบชีสนะคะ แล้วเราก็จะมา top ด้วยดาหลานิดนึง ให้มีกิมมิคสีแดง แล้วก็มีรสชาติความเผ็ดร้อนนิดนึงค่ะ ผักพื้นบ้านก็จะเป็นผักกูดกับผักโขมบ้านนะคะในวันนี้ ส่วนหน้าถัดไปจะเป็นหน้าปลาใส่อวน ปลาใส่อวนเนี่ยโดยปกติแล้วจะเป็นอาหารพื้นถิ่นอยู่แล้ว ซึ่งเป็นอาหารท้องถิ่นที่เราสามารถกินกับข้าวได้เลย ส่วนพิซซ่าของเราแล้วก็ขนมปังของเราก็ทำมาจากข้าวเหมือนกัน ส่วนหน้าที่สามเป็นหน้ายำโบราณจากป้าแมวของรัตภูมินะคะ อันนี้จะเป็นการ collab กัน ซึ่งเราก็คิดว่าจะใช้อันไหนมามาเป็นหน้าพิซซ่าได้บ้าง ที่ทานแล้วมันจะแบบเหมือนไม่รู้สึกว่ามันแปลกมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนอีกหน้าหนึ่งจะเป็น หน้ายำผัก โดยเราใช้ซอสเป็นน้ำบูดูเลยค่ะ เป็นน้ำข้าวยำบูดู ซึ่งพอเราได้ test แล้วมากินกับพิซซ่าแป้งข้าวเมื่อกี้มันอร่อยลงตัวพอดีค่ะ
ซึ่งเราก็เห็นความสำคัญนะคะของเรื่องการอนุรักษ์สายพันธุ์ข้าวพื้นบ้าน ก็เลยได้แปรรูปการนำข้าวเนี่ยมาเป็นแป้งค่ะ แล้วก็เราก็คิดว่าเฮ้ยไอ้แป้งข้าวพื้นบ้านเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปทำใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง แล้วพวกเราก็สนใจในเรื่องของพวก Bakery เนาะก็เลยเอามาทำขนมปังพิซซ่าคุกกี้มัฟฟิน ชิฟฟ่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราอยากให้คนได้เลือกทานอาหารที่มันหลากหลายมากขึ้น ที่ไม่ใช่แค่ในปัจจุบันเราจะรู้จักอย่างข้าวเอง เราจะรู้จักข้าวแค่ไม่กี่ชนิดค่ะ ส่วนการที่เราเราได้แบบเหมือนรู้จักข้าวสายพันธุ์พื้นบ้านเพิ่มมากขึ้น นอกจากเราจะได้ support เกษตรกรเพื่อรักษาพันธุกรรมข้าวแล้ว มันยังทำให้เราได้ทานตามฤดูกาลแล้วได้รับผลประโยชน์ที่เต็มที่สารอาหารที่เต็มที่อย่างพวกพืชผักต่างๆเหมือนกันค่ะ อย่างอย่างงานดาหลาวันนี้ ซึ่งปกติดาหลาเราจะทานแค่เป็นผักเหนาะหรือว่าเป็นเครื่องเคียงข้าวยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เราก็จะได้เห็นแบบเมนูที่หลากหลายมากขึ้นทำให้คนสามารถรู้จักแล้วก็สามารถนำไป adapt เป็นเมนูต่างๆได้ค่ะ